ออร่าของผ้าของกระดุมขอให้เข้ามาใกล้หน่อยครับ แม้แค่กระดุมแค่เม็ดเดียวก็ไม่สามารถที่จะทำได้ใกล้เคียง ต่างกันยังกับฟ้ากับเหว ลักษณะผ้า ไม่สามารถทำผมเลยเรียกว่าวินเทจคือช้างเผือก repro คือช้างศึก แล้ว repro มีประโยชน์เพื่ออะไร ใส่ในชีวิตประจำวันให้เปื้อนเหงื่อเปื้อนไคล เพราะว่าตัวเนี้ยมูลค่าจะเป็นแสน แต่ตัวนี้เรายังสามารถซื้อหาได้ ถามว่าในกำลังเงินที่เราพอมี เราจะซื้อหา repro ได้ไหม ได้ แต่คุณจะให้ไปเทียบชั้นในวินเทจไม่มีทางที่จะเทียบชั้นได้ ใน reproduct มีทั้งแบบ กระดุม 5 เม็ดก็คือแล้วก็ ทำแบบกระดุม 4 เม็ดที่ไม่มีฝาปิด นี่คือในยุค World War II นับดูกระดุม 4 เม็ด1 2 3 4 แล้วก็ไม่มีทำฝาปิด ไม่มีทำฝาปิด ใน buckle ของ reproduct เห็นไหมครับ กับ ให้ดูแค่นี้ งานนี่คือคนละโลกกันเลย แต่ว่าเขาได้เรื่องรูปทรง ได้เป็นของที่ใหม่เป็นของที่ fresh นี่ครับวินเทจ reproduct ทำได้แค่นี้
เอา
คือบางทีเขา
ลิโป้แบบเข็มแทงไม่มีเหรอ
repro แบบเข็มแทงยังไม่เห็นเลยครับ ยังไม่เห็นทำออกมาขนาดนั้น แม้กระทั่งในรุ่นนี้เขาก็ยังไม่ทำ นะครับ ไม่มีเข็มแทง reproduction พูดไปบ่อยแล้วจะว่าอะไรกันไหมเนี่ย เก็บให้อีก100 ปีก็ไม่สามารถที่จะเป็นวินเทจได้ วินเทจคือ ช้างเผือกที่อยู่บนหิ้งช้างเผือกต้องถวายพระราชาเท่านั้น เป็นของสูงค่า reproduct มีไว้เพื่อแก้เสียด ที่เสริมหน่อยครับ
คำว่า reproduct เนี่ยนะครับมันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแปลตรงตัวเลยคือการทำ อะไรก็แล้วแต่ย้อนยุค ขึ้นมาใหม่โดยใช้ วัสดุหรือว่า อุปกรณ์ที่ใกล้เคียงเท่าที่จะ ได้นะครับอันนี้ถามว่า บริษัท LEVI เนี่ยมันแบ่งเป็นโซนนะครับมันแบ่งเป็นโซนมีโซน ยุโรปโซนอเมริกาโซนยุโรปโซนอเมริกาใต้โซนเอเชีย ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยจะได้ลิขสิทธิ์ในการทำเสื้อ JACKET นะนี่พูดเฉพาะ JACKET ก่อนนะเราไม่พูดถึงเสื้อ western shirt หรือเสื้อเรื่องเกงยีนมันจะมีตัว World War II นี่ญี่ปุ่นจะได้ไป
ครับ
แล้วเราจะเห็นก่อนที่ในตลาดเอ๊ะมันมีคนบอก ผมซื้อได้ตัวละ2,000 3,000เขาไม่รู้หรอกว่านั่นคือญี่ปุ่นเขาก็บอก World War II ซึ่งจริงๆแล้ว
ครับผม
World War II ในตลาดซึ่งสมัยเมื่อ5 ปีที่แล้วเนี่ยตัวก็รวมๆจะแสนนะ70,000 80,000ละขนาดผ้าติดๆนะแต่ว่าเขาบอกผมซื้อได้แค่2,000อันนั้นเขาไม่รู้หรอกว่าคือมันเป็นอะไรมันต่างกันเลยนะ
ครับผม
แล้วกับกระดุมตองห้าของอเมริกากับ Reproduct ของญี่ปุ่น
จริงๆงานญี่ปุ่นผมก็เคยเห็นนะในตลาดนัด
นะ ครับ
มันจะทิ้งร่องรอยไว้อยู่คือกระดุมเขาจะตอก J22 J22 คืออยู่ด้านหลัง แต่ถ้า reproduct ที่รุ่นที่ได้รับการยอมรับกันก็คือ reproduct กระดุมตอง 5 นั่นคือทำอยู่บนถนนวาเลนเซียสตรีท เป็นโรงงานเก่าของ LEVI กระดุมตอง 5 นี่คือตัว ทำมาถึงปี
รู้สึกจะ
2000
โรงงานมาเลเซียจะปิดเมื่อปีเท่าไหร่98ใช่ไหม
ครับผม
98ฉะนั้นเราจะเห็นไอ้ป้าย red tab เนี่ยป้าย red tab นี่จะมีสองขนาดนะครับกระดูกตอง5และ red tab ยาว เป็นรุ่นแรก ซึ่งจะไม่มีภาษาญี่ปุ่น แต่ red tab สั้นมีภาษาญี่ปุ่นเพราะอะไรรู้ไหม ภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นเพราะหลังๆเนี่ย สินค้า LEVI เนี่ยส่งขายตลาดญี่ปุ่น มากฉะนั้นพวกญี่ปุ่นเนี่ยมันจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเขาก็เลยบริษัท LEVI เลยจัดให้เลย นี่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์ญี่ปุ่นนะหมายถึงว่ากระดูกตองห้าแต่ว่ารุ่นมันสั้น
เขาทำเพื่อเอาใจ ทำเพื่อเอาใจชาวญี่ปุ่นชาวญี่ปุ่นเป็นคนชาตินิยมจะไม่อ่านภาษาอังกฤษก็เลยตี ภาษาญี่ปุ่นลงไปเลยเพื่อเป็นการเอาใจเพราะกำลังซื้อก็สูง
ซึ่งไอ้LVC จะมีทั้ง506 507แล้วก็อะไรนะ77 557ก็จะมี
มีครับ 557 ครับ ทีนี้สำหรับท่านที่ อยากได้ reproduct ก็ต้องซื้อจาก อเมริกาครับ ที่เขาเล่นกันแล้วก็มีของญี่ปุ่นบ้างมีของตุรกีบ้างตุรกีจะเก่งเรื่องการทำผ้าฟอกผ้าฟอกคือพร้อมที่จะเก่าให้เลยผ้าเฟดผ้าลอกเลยมีเพราะว่าอเมริกามันก็ค่อนข้างเห็นแก่ตัว มันไม่ทำผ้าฟอกเพราะมันทำลายมลภาวะ เพราะการย้อมการอะไรพวกนี้มันก็โยนไปให้มันก็บอกว่าตุรกีคุณ expert เรื่อง การย้อม ครับ สำหรับท่านที่สนใจซื้อหา reproduct ก็มีใน eBay หรือร้านที่พวกเขานำเข้ามีครับ
เราบอกว่าซื้อนะครับ ตอนนี้นะแม้แต่ LVC หรือว่า Reproduct เนี่ยราคาไม่ใช่ถูกนะ ถ้าที่พี่เห็นนะไอตัวเนี้ยตัวเบอร์บาทูเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยประมาณหมื่นหมื่นกว่าก็แล้วเดี๋ยวนี้ลูก20,000แล้วนะ เนี่ยไม่น่าเชื่อ LVC เนี่ยเพราะว่าอะไรนะเพราะไอตัววินเทจเนี่ย มันแสนแสน up ทั้งนั้นเลยตอนเนี้ยหรือต่ำแสนจะนิดเดียว
ครับผม
ไม่เหลือเชื่อเหลือเชื่อแต่เป็นเรื่องจริงครับ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้เรื่อง reproduct ก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ต้องขอบคุณเพื่อนผมกัปตันกี้เจ้าของร้าน Bike Stop BKK กัปตันกี้ครับโชว์หน้าหน่อยไหมครับหน้าตาเป็นยังไง
เชิญกับตะกี้ครับเชิญกับตะกี้เลยครับเชิญเลยครับเชิญทางนี้เลยครับปีนขึ้นมาเลย
เชิญหน่อยพี่เดินหน่อย นี่ครับท่านผู้ที่ให้
ให้ จริง
ความขอบคุณ ที่ให้มาจัดที่ร้านเชิญครับเนี่ยนะครับ นี่ครับกัปตันกี้ครับนี่ครับขอบคุณครับ โอเคก็ต้องลากันวันนี้ลาแค่นี้นะครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับโชคดีครับ